อู้อู้
Holla, holla, we going out, not this right. HG, we certified. Alpha, alpha, we go harder. Into the galaxy, not a vibe. Down, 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 down. Tell me if you're down, down, down. Your body swerving left, right, left, right.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MY K ME KEN เครมี่เคนมีเคนจ้าวันนี้นะจ้า กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับการ reaction ซึ่งจริงๆก็reaction ไปก่อนหน้านี้แล้วหนึ่งคลิปนะคะ ซึ่งรอบนี้ก็เป็นการกลับมา reaction การกลับมาของการกลับมา เป็นการกลับมา reaction การกลับมา เอาไหมเป็นการกลับมา reaction การกลับมา โอเค เป็นงานการเรียก เป็นการกลับมา reaction การกลับมาของดูโอหนึ่งเดียวใน SM ก็ว่าได้นะคะ กับการกลับมาของ IRENE SEULGI ค่ะ ซึ่งเป็นการกลับมาในรอบ 4 ปีเลยนะคะ หลังจากที่แบบว่ารอคอยไปจริงๆ คือตอน reaction Monster ไปก็ฉันยังเรียนไม่จบเลย แต่ตอนนี้ฉันเรียนจบแล้ว ซึ่งก็ปล่อยออกมาเป็น unit อีกรอบนึงนะคะ ซึ่งก็รอบนี้เป็นมีอัลบั้มที่ 2 ที่มีชื่อว่า Tilt นั่นเอง เป็นการ comeback แรกหลังจากที่member แบบว่าแยกย้ายกันไปคนละค่ายนะคะ ก็จะมี 3 คนที่อยู่ค่ายเดิมแล้วอีก 2 คนก็ไปอยู่ค่ายใหม่เนาะก็ครั้งนี้เขามามีความเป็นเกย์มาก ฉันรู้สึกได้แบบ ในภาพ teaser ต่างๆ มีดราม่าอะไรต่างๆ มากมาย ถึงมีความเป็นเกย์มีความเป็นรูปหอยอะไรอย่างนี้ก็ who care ขอ recap ไปตอนยาย Monster ก่อนพูดเลยว่าฉันชอบมาก คือยิ่งไปอ่านบทความที่เคยมีคนตีความบทความของเพลง Monster เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ฉันรู้สึกว่ามันคือ masterpiece อีกหนึ่งผลงาน art ของ SM ก็ว่าได้ที่แบบว่าใส่ทุก detail ใส่ทุกการเล่า story ลงไปในตัวเพลงเพลงนั้น ซึ่ง ชอบมากชอบมาก ๆ เป็นเพลงที่ฉันชอบมากทั้ง choreograph ด้วย แต่ว่า choreograph แอบชอบ original มากกว่ามันมีความแบบถึงใจมากกว่าแต่ยังไงก็เป็นเพลงที่ฉันชอบอยู่ดีเนาะซึ่งครั้งนี้ก็มาเป็น Tilt อยากรู้ว่าจะทำตัวเพลงนี้ให้คอนเซปต์ของ IRENE SEULGI ชัดแค่ไหน เพราะฉันไม่รู้ว่า คือปล่อยมาแค่เพลงเดียวเนาะก็ไม่แน่ใจว่า คอนเซปต์มันชัดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกัน ขอพูดว่าเดี๋ยวฉันจะ reaction เพลงในอัลบั้มด้วยนะคะ รอลุ้นกันว่า reaction อัลบั้มจะมาตอนไหนก็ฝากรอติดตาม reaction อัลบั้มด้วยนะคะ ไปค่ะ let's go โอ้ โห โอ้ โอ้
나쁜 호기심은 매번 그 어두운 선을 넘어 한순간도 눈을 못 뜰 There's no game over. 갈수록 더 아찔해 feel like a seesaw play. 똑바로 서 있기도 버거워 보이니 stop pretending.
ชอบนะ ชอบร้องอย่างนี้นะ
쯤하면 충분해 just let it.
อู้ อู้
옳고 그름 따위 모두 내려놔도 돼. 좀 더 과감하게 walk into my line.
바꿔 not a crime. You don't need a reason. 어둠 속에 반짝인 your eyes. 다가와 right now. Yeah. Push me too hard. Too, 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 too. 더 비틀어봐. Too, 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 too.
House เหรอ
Take me to higher. Too, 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 too. 뒤바뀐 시야. Too, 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 too. Push me too harder.
ขออีก
Too, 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 too. 더 비틀어봐. Too, too, too,
ฮุกเป็นแบบนี้เหรอ
Take me to higher. Too, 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 too.
แต่ดนตรีดีมาก
뒤 바뀐 시야. Too, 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 too. 균형이 깨져버린 명함 위로 더 끄려는 환상 잘려나간 시야 밖을 가득 채운 상 상
โอ้ใช้ระบบคาเมล่าด้วย
우리가 완성해낸
โอ้มีพวกนางเต็มหมดเลย
어떤 시선에도 완벽한 밸런스
มีความเวทอยู่
What we like. 즐기며 flip the
สวยมากตรึง
흔들릴수록 빛나잖아.
โอ
Baby don't stop now.
้
Yeah. Push me too harder. Too, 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 too. 더 비틀어봐. Too, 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 too. Take me to higher. Too, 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 too. 뒤바뀐 시야. Too, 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 too. 반대편에 서서 서로를 또 밀어내.
โอ้เสียงไอรีน
망 상들이 만들어낸 love and hate. But it's fate.
แกดูความดนตรีมันมีความเป็น dramatic มากๆอ่ะ
Push me too harder.
โอ้
더 비틀어봐. Take me to higher. 뒤바뀐 시야. Push me too harder.
โอ้
더 비틀어봐. Take me to higher. Take me to higher. 날 깨워
โอ้เจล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 โอเค อ่ะ จบไปแล้วกับการ reaction เพลง Tilt ของ IRENE SEULGI นะคะ คือพูดตรงๆว่าชอบทุก part ยกเว้นท่อนฮุก คือด้วยพื้นเพฉันเป็นคนไม่ชอบฮุกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วหมายถึงว่า แล้วยิ่งมันร้องซ้ำด้วยอีกมันก็เลยรู้สึกแบบ oh my god แล้วจริงๆมันมีโอกาสให้แบบ ให้ความหวังฉันในแบบตอนแรกมันเป็น tilt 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 แล้วก็ไม่มีตัวดนตรี background ใช่ปะแต่พอ part สุดท้ายว่าขออีกขออีก tilt tilt แต่ว่าเพิ่มตัวดนตรีข้างหลังเข้าไปฉันก็เลยรู้สึก ชอบทุก part เลย เพราะว่ายายตัว verse หนึ่งจนจนจนมันมีความเป็นบ่นบ่นต่างๆ ซึ่งมันทำให้รู้สึกว่าอู้มา way นี้หรออะไรอย่างนี้ แล้วพอไปอีก verse หนึ่งก็คือเป็นIRENE บ่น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 ฉันรู้สึกว่าชอบนะ มันมีความ mysterious อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอไป pre-hook ปุ๊บ โอ้ นี่แหละ IRENE ซึลกิคือวางใจงานแบบงานเพลงที่มันสามารถเล่า story ได้ ฉันรู้สึกว่ามันมีความ dramatic มากๆ มีความ deep มีความอยู่ในก้นลึกต่างๆ ของจิตใจอยู่ประมาณนึงในตัวของเพลงนี้ แต่ว่าพอมา hook มันแอบไม่มีอะไรเลยอ่ะมัน chill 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 แล้วก็จริงๆ คือถ้าสมมติว่าในมุมของฉัน ถ้า hook มาเป็นแบบนั้นนะอาจจะต้อง choreograph ท่าท่อน hook ให้มันดูแบบน่าเต้นตามอย่างเช่นของเพลง Move ของแทมินอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะทำให้รู้สึกว่าเพลงมัน hype ขึ้นหรือว่าคนมามุงการเต้นใน part ท่อน hook ได้แต่ฉันรู้สึกเฉยๆกับ choreograph ท่อน hook มากเทลเทลมัน ไม่มีอะไรอ่ะมันเหลยๆอ่ะในทั้งของใน part hook ที่ฉันไม่ซื้อแล้วก็ใน part ของ choreograph ด้วย part อื่นดีหมดเลย bridge ก็ดี ไล่ไปจน high note ฉันรู้สึกว่าอันนั้นทำถูกแบบพอเป็น high note ของซึนกิที่ไปใน part สุดท้าย แล้วก็ดนตรีมันเป็น chill chill มันก็เลยทำให้รู้สึกเออมัน high มันควรจะเป็น outro ด้วยซ้ำ chill chill อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า chill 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 ฉันคิดว่าถ้าไปเป็น ear candy ของเพลงมันคงจะแบบจึ้งกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันคงจะทำให้แบบจำได้ ear candy คือเสียงที่มันอยู่ในข้างหลังเพลงตลอดเวลาอย่างเช่นเต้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 นอะไรอย่างงี้หรือว่าจะเป็นกุ๊กกุ๊กกุ๊กกูอะไรอย่างเงี้ยที่มันอยู่ข้างหลังเพลงฉันรู้สึกว่าถ้าไปใส่ใน part มันคงจะแบบ น่าสนใจกว่าอะไรอย่างงี้พอ hook มาเป็นแบบนี้ก็แอบนอยด้วยตัวฉัน opinion ของฉันด้วยแหละที่แบบฉันไม่ชอบ hook อะไรประมาณนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ได้ซื้อมากแต่ว่า part อื่นดีหมดเลย ส่วนมิวสิกวิดีโอ clean clean อาจจะมีหลายช็อตที่remind ถึงเพลงเก่าๆของ SM ที่แบบเคยเห็นมาแล้วอะไรเงี้ยมีความเป็นยูริซอฮยอนอยู่ที่แบบเคยเห็น มีความเป็น โอ้โอ้โคลอี้กับอีกคนนึงอะที่แบบร้องเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็มีความเป็น SM ที่แบบตอนมีความเป็น stage SM ที่เป็น LED อ่ะก็เลยรู้สึกไม่ได้ว้าวกับ MV มาก จริงๆมันควรมี direction อะไรสักอย่างที่มันชัดเนาะมันทำให้รู้สึกว่า เออ อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของไอ้เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยแอบเสียดายอาจจะเพราะว่าด้วยรอนานด้วยแต่ว่าติดเพลงอะติดแค่ hook อย่างเดียวส่วน MV อะแอบเสียดายมากๆ แต่ไม่อยากให้งาน Red Velvet เป็นแบบนี้เลยอะจริงๆรอลุ้นกันว่า choreograph จะมาช่วยได้ไหมหรือว่ามี part อะไรที่แบบทำให้ เพลงนี้มัน outstanding ออกมาจากที่แบบเคยได้ยินเคยได้ดูมาก่อนอะไรอย่างงี้ก็ประมาณนี้อันนี้เป็นความคิดเห็นของฉันนะคะทุกคนไม่ได้ว่าร้ายศิลปินเลย แต่ว่า พูดในเรื่องของผลงานการ reaction เนาะก็ยังไงใครที่เป็นแฟนคลับเป็น lovey ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ว่าคิดเห็นกับเพลงนี้บ้าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องเราด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่รอ reaction อัลบั้มด้วย เดี๋ยวฉันทำ reaction อัลบั้มแน่นอนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ชิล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 
Push me too hard up, two, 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 two. Take it to the two, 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 two. Take me too high.